สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนแบต JBL Charge สาม นะครับ ตัวนี้ให้ดูก่อน หมุนกล้องไม่ได้วะ ตัวนี้อาการนะครับแบตไม่เก็บครับแบตไฟหมดแต่ว่าผมได้ทำการรื้อออกมาแล้วเพื่อว่าจะได้ทำคลิปได้รวดเร็วหน่อยจะได้ไม่ต้องเสียเวลารื้อ ก็ผมไปซื้อแบตจาก Lazada มาครับนี่ จาก Lazada มันก็มีเบอร์โทรนะครับนี่เห็นปะ เหมือนว่าเป็นแบตที่เขาทำขึ้นมาเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าซื้อมาจาก Lazada ได้มาประมาณก้อนละหกร้อยครับก็แพงพอสมควรครับ ของแบตของ JBL Charge สาม ตัวนี้ตัวนี้ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอม วิธีการแกะนะครับก็ปกติแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ให้เราแงะแงะประมาณจุดตรงนี้เดี๋ยวนี่อย่าไปสนใจให้แงะประมาณจุดตรงนี้มันจะมีสกรูแอบอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกสองตัวให้เราทำการไขสกรูมันออกมานี่ พอไขออกมามันก็จะได้มาประมาณนี้ นี่มันก็จะแงะ แงะออกมาประมาณนี้ครับนี่ มันก็จะแงะไอ้ body body ตัวนี้มันออกมา นี่ครับ เราก็ไม่สนใจ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่มาไขไขไขทำคลิปรีวิวเสียเวลาตายห่า เดี๋ยวอันนี้ก็จะประกอบงี้ผมรื้อไว้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะมันจะได้ทำคลิปได้ง่ายๆจะได้บอกว่ามันมีสกรูตรงไหนบ้าง ไอ้ตรงนี้ปกติมันต้องปิดอย่างนี้อยู่นะครับแต่ผมแกะออกมาโอเคจากนั้นมันพอเราแกะออกมามันจะมีสกรูแอบอยู่ตรงนี้อีกครับนี่ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้อีกหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ฝั่งนี้ อีก อีกสองตัวครับนี่ ก็คือแล้วเราก็จะแกะนี่ออกมาเนี่ย ไม่ใช่ดีมีแค่สองตัวนี่แหละแล้วเราก็จะถอดไอ้ตัวนี้ออกมาโดยมันจะมีสกรูถึงไงเราถ้าเราแกะออกมา เราก็จะเห็นสกรูอยู่แล้ว โอเคจากนั้น จากนั้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะมีแบตเตอรี่อยู่อยู่ภายในมัน ผมได้ทำการยึดน็อตคืนมันไปเพื่อว่ามันจะได้ประกอบเป็นรูปร่างตรงนี้จะมีสกรูอยู่อีกประมาณหกตัวครับ จะเป็นสกรูสีดำ นี่ครับ เราก็แกะ แกะสกรูตัวเนี้ยตอนผมแกะออกมามันมันดีดออกมาเลยนะครับเนี่ย มันดีดออกมาเลยเพราะว่าแบตมันบวมเป่งเลย คือมันก็มีคำแนะนำนะครับคำแนะนำของพวกที่ ที่เล่นโดรนนะครับโดรนก็คือไอ้ ไอ้เครื่องบินไร้คนขับนะครับ พวกแบตเตอรี่ของโดรนนะมันจะเป็นแบตเตอรี่พวก แบตเตอรี่พวกแรงนะครับพวกความจุมันสูงเนี่ยแหละมันก็จะใช้แบตเตอรี่แบบเดียวกันแล้วแบตพวกนั้นน่ะ ถ้าเรา ชาร์จไว้จนเต็มแล้วเราไม่ใช้งานนะครับมันจะค่อยๆบวมขึ้นมาเนี่ย คล้ายๆตัวนี้เลยเนี่ยคุณดูดิวันนี้มันบวมเป่งออกมาเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ ตัวเนี้ยแบตมันบวม บวมมาเป่งเลย มันเลยมีปัญหาทำให้เก็บไฟไม่อยู่ครับ แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเทียบกับแบตเตอรี่ที่ผมซื้อมาใหม่ตัวเนี้ย ถ้าเทียบอันนี้นี่แบตของใหม่นะครับ เขาเพิ่มความจุให้ด้วย เขาบอกว่าเป็น หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์จากของเดิมตัวเนี้ย ตัวเนี้ยของเดิมๆของมันของแท้เนี่ย ประมาณ หกพัน มิลลิแอมป์เท่านั้นให้ดู อ่า นี่ครับ หกพัน มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์ ส่วนตัวนี้มัน หกพันสี่ร้อย ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับ แต่เขาเขียนสเปคมาบอกเนี้ย หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน และหลังจากนั้นนะครับ เราต้องแกะหัวตรงนี้ออกมาด้วย นี่ ซึ่งตัวนี้จะแกะยากหน่อย เพราะว่ามันจะมีลิ่ม มีตัวล็อกของมันอยู่ ตัวนี้จะแกะยากครับ ก็ใช้ความสามารถนิดหน่อยครับ ในการแกะ พอแกะออกมาเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วมันจะมีขั้วแบตอยู่ตรงนี้ นี่ดูผมแกะจนมือเลือดเลย <laughs> ดูดินิ้วผมไปเลย มีแผลเลย นี่ครับ อาการนี้เก็บไฟไม่อยู่ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะถอดแบตมันออกมา แต่ว่าถอดยังไงวะ รู้สึกว่าไอ้แบตเตอรี่มันจะมีสองรุ่นนะครับ มันจะมีรุ่นที่ผลิตก่อนวันที่เท่าไหร่เนี่ยแหละ เขาบอกให้สังเกตมัน ให้เราดูก่อนขั้วมันเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าแบตสองรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แต่นี่ครับ ให้ให้เราดูขั้วมันนะครับ ดูสีสายไฟว่ามันตรงกันไหม โอเค ถ้าอย่างเงี้ยตรงกันอยู่ เพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เป็นผลิตก่อนนะเนี้ยหนึ่งปีอ่ะ มันจะสลับกัน สลับสายไฟกัน แต่ถ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมหัวอย่างงี้ โอเค นี่ สายสีไฟนี่แดง อันนี้นะครับ ให้ดูสีสายไฟตรงนี้ แดงแดงขาวดำเห็นปะก็แสดงว่าใช้งานกันได้ บางคนแบตมันเสื่อมอย่างนี้ก็จริงนะครับ มันสามารถแงะ แกะ แกะเฉพาะแบตเตอรี่ข้างในเนี่ย เอามาเปลี่ยนก็ได้เช่นกันครับ เพราะว่าใต้นี้มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ และตรงนี้มันจะมีวงจรชาร์จอยู่ เราก็สามารถเอาแบตเตอรี่ตรงนี้มาเปลี่ยนได้ แต่ว่าแบตเตอรี่ตรงนี้น่าจะมีสองก้อน มันก้อนหนึ่งก็เกือบสองร้อยแล้ว ก้อนละประมาณร้อยกว่าบาทอะถ้าเราเอามาเปลี่ยนสองก้อนก็จะตกประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะครับ แต่ถ้าเราซื้อใหม่อย่างเงี้ยครบชุดเนี่ยมันประมาณหกร้อยกว่าบาท ก็แล้วแต่สะดวกครับ แต่ว่าผมสะดวกแบบนี้มัน มันสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนได้เลยครับ และอันนี้เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร จะไปทิ้งหรือจะอะไรก็แล้วแต่ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบคืน นี่ครับ เราก็ประกอบคืน อย่างเดิมของมัน ไม่ได้ยากอะไรครับ อันนี้ไขน็อตไม่กี่ตัวเอง แล้วเราก็ประกอบคืน เดี๋ยวเราจะลองเสียงกันก่อนเลย ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า นี่ ลำโพงมันก็โอเคนะ ลำโพงจริงๆผมก็นึกว่าลำโพงมันจะเยอะ มันออกแบบมาวงจรแบบดูดีมากเลยเนี่ยเห็นไหม ส่วนลำโพงมันก็มีแค่สองดอกเองนะ แต่แม่งดังโคตรดีเลยพวก เจ บี แอล เนี่ย ไม่รู้ว่าออกแบบมาได้ไง โอเค หลังจากที่เราเปิดแล้ว เราก็ลองเสียง เปิดแค่ลองเปิดแค่นั้นแหละ นี่ มันเป็นไฟสีขาวเลยก่อนอันนี้มันเป็นไฟสีน้ำเงิน เอ้ยอย่างเงี้ยนี่ มันเชื่อมต่อแล้ว มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ที่ผมไอ้นี่อยู่ ก็เลยยังลองเสียงให้ไม่ได้ แต่ก็คิดว่าใช้ได้แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองกับอีกเครื่องหนึ่งก็ได้ จำปุ่มไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อกับเครื่องหนึ่งก่อน ก็คือมันใช้ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย นี่ JBL Charge สาม เดี๋ยวให้มันเชื่อมต่อกัน นี่เชื่อมต่อละ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองเพลงขวัญใจคนขายแรงเหมือนเดิม ขวัญใจคนขายแรง มันใช้งานได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ในการเปลี่ยนแบตตัวนี้ เสียงดีครับ ดูความกระพือของดอก ขนาดตรงนี้ยังไม่ต่อนะ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า
ตรงนี้ยังไม่อุดครับ เดี๋ยวผมจะลองอุด
แต่ว่า
เบสมันน่าจะเพิ่มขึ้น
ไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน
ดูก่อนประกอบถูกปะ
แรงงานจนจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนาชินชาโรคาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน
เอียงเลย
ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล
ประกอบไม่ดีครับ เอียง
ตราบใดบนฟ้า
โอเคแล้วแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมงัดให้มันให้มันคืนรูปกัน นี่ครับตอนประกอบเราต้องไอ้นี่ให้ดีหน่อย เมื่อกี้ผมประกอบแล้วผมลืมงอสายไฟมัน มันก็เลยไปค้ำ เพราะว่าปกติแล้วสายไฟตัวนี้มันจะงอ นี่ <laughs> พอดีผมลืมงอสายไฟมัน เราก็เอามาดัดให้มันไอ้นี่ก่อนดีกว่า เพราะว่า ดัดให้มันงองอ ก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันไปดันกับไอ้ตัว ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ไอตัวซับวูเฟอร์ของมันเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้มันก็ทำมาดีอยู่นะนี่รอยมันเป็นสนิมอะไรของมันด้วย มันมีรูด้วยนะ ก็ ต้องดัดให้มันดีหน่อยเก็บสายไฟให้ดีหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบไปแล้วเราทำมาไม่ดีจะเสียเวลาเปล่าๆ ตรงนี้ก็มันมี อะไรของมันด้วยเราเอามาใช้เลย มีสปองอยู่ เราดัดดัดให้มัน ดัดให้มันแอบแอบเข้าไป มันจะได้ไม่ชน นี่ครับ แปะให้นี่เข้าไปด้วย มันเหมือนเป็นคล้ายๆกาวสองหน้า เพื่อไม่ให้มันดีดออกมาโอเค แค่นี้ก็จะไม่ดีดออกมาละเพราะว่าอันนี้มันก็ยังพับอันนี้เราก็ต้องพับตาม นี่ครับ ทีเหลือก็จะเป็นการประกอบคืน เหมือนเดิม โอเค ถ้าถูกต้องเราก็กดมันลงไปได้เลย มันออกแบบมาดีครับ เจ บี แอล เนี่ย นี่ ล็อกอะไรเรียบร้อย กดให้มันลงล็อกครับ พอลงล็อกมันก็จะ แน่นดึงไม่ออกแล้ว เพราะว่าพวกนี้มันทำมาลงล็อกดี เพราะว่ามันต้องกันน้ำด้วย ตัวนี้มันออกแบบมากันน้ำอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็อย่าเสี่ยงเลย ถ้าเรามีการรื้อแบบนี้ออกมาแล้ว ก็อย่าไปเสี่ยงในการลงน้ำเลยดีกว่า เอาแค่กันแล้วพวกฝนตกกันอะไรก็พอแล้ว จากนั้นเราก็ยึดน็อตคืนอย่างเดียวครับ นี่ตอนนี้มันประกอบนี่ลงได้พอดีเลย ประกอบอันนี้แบตแม่งบวมเป่งเลยเนี่ย บวมเป่งแล้วมันประกอบไม่ลง โอเคแล้วเราก็ไขสกรูคืนอย่างเดิม เดี๋ยวลองเปิดก่อนเผื่อเปิดไม่ติด โอเค เปิดติดอยู่ แบตเต็มครับ แบต สี่ขีด หายไปขีดหนึ่ง โอเค ปิดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ประกอบให้เสร็จอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาลองเสียงกันอีกรอบหนึ่ง ก็ให้ดูนะครับว่าสกรูมันจะมีประมาณนี้ ตรงนี้อีก ตรงนี้มีอยู่หกตัว เราก็ประกอบคืนเข้าไป ตรงนี้มันจะแน่นหน่อยนะครับ มันมี เพราะว่ามันตรงนี้ ตรง ตรงจุดนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ สกรูยาวเท่ากันหรือเปล่าวะเนี่ย เท่ากันอยู่ เปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่ครับ ใช้ไขควง ไขควงตัวเดียว แล้วก็หาที่งัดหน่อย จะยากแค่ตรงไอ้แกะ ไอ้แกะชุดข้างบนนี้แค่นั้นเอง เพราะว่ามัน มันล็อกมาแน่น ก็จะยากหน่อย ให้ใช้พวกพลาสติกอะไร อะไรมางัดครับ ก็แล้วแต่ความสามารถของเราเลย ประสบการณ์ล้วนๆในการงัด บางคนก็จะงัดแตกหน่อย เยินหน่อยก็ว่ากันไป โอเค ไขให้มันแน่นครับ เดี๋ยวน้ำมันจะเข้า พวก เจ บี แอล มันจะเสียอย่างเรื่องแบตเตอรี่ไง ก่อนหน้านี้ผมก็ซ่อมไปตัวหนึ่ง แบตมันบวมจนมันดันพลาสติกแตกเลยอะ พลาสติกของตัวลำโพงมันเองอะ ดันจนแตกไปเลย โอเค นี่แหละ น่าจะแน่นแล้วแหละ อืม ไขไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพราะมันเป็นพลาสติกแล้วเดี๋ยวเกลียวมันจะเสีย เอาแค่ตึงมือพอ โอเค แล้วก็ตรงนี้มีน็อตอีกสองตัว ให้เราเกี่ยว เกี่ยว ฝั่งนี้มันจะมีที่เกี่ยวกัน เราต้องเกี่ยว เกี่ยวฝั่งนี้ก่อน เกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ อ้อมมาล็อกอันนี้ ตรงนี้อีกสองตัว ตัวนี้ก็ขายกันแพงอยู่นะ มือหนึ่งประมาณ สองสามพันเลยนะเนี่ย แต่ก็มันก็ออกแบบมาสวยหรูอยู่ รุ่นเนี้ย อาการเสียแบตเสียนะเจอกันเยอะเลย ที่จริงผมเอาสังเกตง่าย ผมไปสังเกตแค่ใน Lazada อะ มีคนสั่งซื้อแบตอยู่ตั้งหลายร้อยก้อนอะ คิดดูแล้วกันมันเสียเยอะไม่เยอะ เสียขนาดที่ไอ้คนขายแบตได้ขายดีมากเลย เอ๊ะ พออย่างนี้เสร็จแล้วก็ประกอบ ประกอบคืน ไอ้นี่ไม่ต้องกลัวประกอบผิดนะครับ เพราะว่ามันก็ออกแบบมาให้พวกสกรูพวกอะไร ตรงล็อกมันเราไม่สามารถประกอบผิดได้ แค่ประกอบให้มันลงล็อกแค่นั้นเลยก็ใช้ได้แล้ว ถูกไหมวะเนี่ย โอเคถูกอยู่ เหมือนจะไม่ถูกว่ะ ถูกถึงหกขนาดผมประกอบเองประกอบมั่วเลย <laughs> โอเคมันต้องฝั่งนี้ ใช่ไหมวะเนี่ย มั่วหรือเปล่าเนี่ยผมเนี่ย ถูกแล้ว นี่ครับ แล้วเราก็ยึดสกรูอีกสองตัวมันดี ก็จะทำเป็นการเสร็จสิ้นในการประกอบแล้ว ข้อดีของ เจ บี แอล ก็คือมันจะกันกันน้ำกันฝน แล้วก็ขนาดไม่ได้ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่เสียงดี เดี๋ยวนี้คนจะเล่น กัน หลักๆก็ มีอยู่สองยี่ห้อที่เล่นกันเยอะๆนะครับ ก็มี เจ บี แอล กับ Marshall นั่นแหละ บลูทูธที่จะแข่งกัน อยู่สองตัวเนี่ย ถ้าเล่นอยากเล่นรุ่นใหญ่ก็เป็นพวก Xtreme เลย หรือว่า Party เลย เจ บี แอล ดังดีมาก แต่ราคาก็หลักหมื่นนะครับพวกนั้น แต่พวก Marshall Marshall ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน Marshall ก็แพงๆกันทั้งนั้น โอเค น่าจะเสร็จแล้ว แบตมือถือหมดพอดีแล้วเราก็กดให้มันลงล็อกไป นี่ป๊อก นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้ว กับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ เอ้ย มันเปิดเองหรือว่าผมกดเปิด อ้าว ชิบหายแล้ว โอเค นึกว่าไม่เปิด
ตะวันสาดแสงส่องไป
โอเคตึ๊บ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 
ความหวัง แสนไกล
ปัญหาสีผิวใต้วงแขน ลองโดฟเซรั่มระงับกลิ่น
โฆษณาโฆษณา โอเค ลองเสียงตึ๊บตึ๊บกันสักหน่อย ใช้งานได้ปกติ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ